เอาละทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK GAIA สอง อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นเจ้าตัวโคนอสโทนี่ดากอนให้ดูนะครับ จาก part ที่แล้วที่เราจับมานะสามตัวเออ แต่ตอนเนี้ยไอ้เจ้า raptor โคนอสอะมันตายไปแล้วฮะทุกคน <laughs> ก็ผมได้ทำการไปเล่นหลังไมค์นะฮะก็โอ้โหมันเก่งนะ แต่มันแบบ ผมดันเอามันไปตีบอสนะครับนึกว่ามันจะไหวที่ไหนได้มันไม่ไหวโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เสียเวลานะครับทุกคนไปเลย โอเคฮะ ผมก็ได้ไปเก็บเรวงเรเวล ให้มันเรียบร้อยเลยนะทุกคนเจ้าโทนี่ดากอนเนี่ย ผมก็เก็บมาได้นี่เลยนะครับผม เก้าร้อยแปดสิบ นะ ซึ่งเลเวลเนี้ยตันแล้วครับผม โอเค ก็เจ้าโคนอสเนี่ย หลักๆเลย skill ของมันก็คือทำให้ศัตรูหยุดชะงักนะครับ ชั่วขณะนะประมาณกี่วิไม่รู้ นี่โดโด Guardian นะครับ ซึ่งถ้าเราเจอเนี่ยใน mod เนี้ยแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมันโดยเด็ดขาดนะครับทุกคน ถ้าตีมันทีนึงเนี่ย มันจะสามารถ summon Guardian ทุกตัวออกมาได้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปหา test ก่อนแล้วกันนะ ว่า damage ที่ทำได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ damage ผมก็ up ขึ้นมานี่เลย สองแสนนะครับผมแล้วก็เลือดหกล้านสามครับแค่นี้เลยครับ damage กับเลือดนะ เออ แล้วผมยังไม่เจอตัวที่จะต้องเอามันไป test เลยว่ะทุกคน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเรา warp ไปนู่นเลยแอสการ์ดนะครับทุกคน นี่ โอเคฮะ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแอสการ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เจอนี่เลยดีไว้ หืม damage ที่ทำได้นี่สองแสนเลยนะครับผม โอ้ยยังโหดยังโหด เออ แล้วก็เวลาเราตีพวกไดโนเสาร์ตายเนี่ย แล้วเราเก็บซากมันนะ มันจะทำการฟื้นฟูเลือดนะครับ เหมือนอ่ากับเจ้าอาเจนเลย โอเค ก็คลิกขวาเป็นปล่อยหนามนะครับ คลิกขวาเป็นปล่อยหนามนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพ ไกลๆ เออ เป็นปล่อยหนามนะครับทำ damage ได้ค่อนข้างน้อยนะ แล้วก็เป็นแบบว่าทำค่าสลบนะครับ ค่าสลบก็ขึ้นค่อนข้างน้อยนะ แนะนำว่าไม่ควร โอเค แล้วกด control นะครับ จะทำให้ศัตรูหยุดชะงักแบบนี้นะครับผม นี่เป็นไง มันจะได้ buff โคนอสเลนซิ่งอะไรสักอย่างเนี่ยมาด้วยครับ แล้วก็จะทำให้ศัตรูขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถตีฟรีอย่างนี้ได้เลย นี่เรียบร้อย แล้วทางนั้นเป็นเบต้าโคลเตอร์อะไรสักอย่างครับ เป็น mod ที่ผมเพิ่มเติมมานะ เป็น mod โอเมก้านะครับทุกคนไดโนเสาร์จะได้โหดๆนะครับ เนี่ยดู อย่างแพทคีเนี่ย เป็นเบต้าไฟนะครับ เลือดหนึ่งแสน นี่แล้วก็จะได้ soul ของพวก elemental มา ในตอนนี้เป็นไบ obsidian นะ เลือด สองแสนนะครับ เนี่ยส่วนมากไดโนเสาร์ไอ ไดโนเสาร์ของ mod อื่นเนี่ย เราจะตีเข้าน้อยมากนะทุกคน เออ ซึ่งก็เป็นผลดีนะครับ ผมว่า mod โอเมก้าเนี่ยน่าจะแบบ เทพกว่า mod นี้เยอะมากนะทุกคน อันนี้เป็น obsidian ใช่ไหม แล้วเวลาเราเก็บซากเนี่ย มันก็จะได้ obsidian นะทุกคน ดูดิโหได้ obsidian มาสองพันเลยฮะ เออ mod นี้มันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับ โอเค ก็ในนี้ไม่น่ามีอะไรนะทุกคนในแอสการ์ดเนี่ยก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพามาจับ Rock Drake แล้วกันนะครับทุกคนใน part เนี้ยไม่รู้ว่า Rock Drake เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าพวกสัตว์ official เนี่ยเจ้า mod โอเมก้ามันเปลี่ยนทุกตัวของสัตว์ official เลยฮะโดย official เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะเออหาเจอได้น้อยมากนะครับอืมตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะเออยังเป็นเคนโตซอรัสอยู่นะครับผมอุ้ยข้างหน้ามี Overload โอ้โห เลือดห้าหมื่นนะครับจากสัตว์ปกติก็จะกลายเป็นพวกอัลฟาพวกอะไรไปแล้วฮะแต่ก็ยังมีอยู่นะครับผม ขออนุญาตฟาร์มโซนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ว่าใครก็ต้านทานโทนี่ดากอนโคนอสของผมไปได้นะครับทุกคน เปิดบัฟปิ้งเป็นไง นี่บินไม่ได้ละสิ นี่ทำอะไรไม่ได้ เออแล้วใครที่เล่น mod ไกอาเนี่ยแนะนำอย่าไปยุ่งกับไอตัวพวกนี้นะครับถ้าไดโนเสาร์คุณไม่เทพพอนะเออจริงๆผมแนะนำให้แบบว่า one hit kill ไปเลยนะครับผมถ้า one hit kill เนี่ยคุณจะสามารถหลบ damage ไอพวกตัวเขียวๆเนี่ยทำ damage ใส่เราได้นะเพราะว่ามันตีทีเดียวเนี่ยค่าสลบเนี่ยขึ้นเยอะมากนี่ถ้า one hit kill ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็จะได้ของพวกแร่พวกอันนี้มาด้วยนะเออแล้วพอเราตีมันตายเนี่ยมันจะเกิดเป็นตัวพวกนี้ครับเนี่ยเห็นไหมบางทีมันก็จะเกิดเป็น electric บางทีมันก็จะเกิดเป็นอัลฟานะครับแต่อัลฟาจะโหดสุดครับผม นี่ตัวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่ครับถ้ามันเกิดเป็นอัลฟาเมื่อไหร่อะเรารีบหนีเลยครับผมเพราะว่ามันจะทำค่าสลบเราเยอะมากครับคือมันจะตีเราทีเดียวอะสลบเลยฮะอ่ะเดี๋ยวผมตีให้ดูทีนึง มีไหมมีตัวอะไรมาเกิดไหม แอบมันจะมีตัวนี้มาเกิดแล้วนี่ เป็นอะไรอ่ะอุ้ยนกนี้ไม่เคยเห็นนะทุกคน แล้วเขาออกไปไม่ได้ด้วยฮะคือมันติดบั๊กอะทุกคน เอ้ยน่าจับอยู่นะนี่ เราต้อง ปล่อยขนได้ไหม ปล่อยขนก่อน เฮ้ยปล่อยออกไปได้ครับทุกคน เออโดล่าโดล่าโดล่าแต่เขาเข้ามาไม่ได้ว่ะทุกคนเออออกมาไปอยู่ข้างนอกนะทุกคนเฮ้ยน่าจับว่ะแต่ต้องมีสัก part หนึ่งที่ผมไปตีนกเขียวแล้วมันจะต้องเกิดมานะเออ พวกนี้ก็ เป็นตัวโซ อันนี้ตัวธรรมดาไม่ตีครับ นี่ผมจะตีเฉพาะตัวโซนะเพราะว่าเราจะเอาโซมานะนี่ไงเจอแกเจอแก ปั๊บ นี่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 เห็นไหมมันจะเป็นนกแดงแบบเนี้ยอย่าไปตีนะครับทุกคนถ้า damage คุณไม่แรงพอนะครับ อันตรายมากนะ อุ้ยเนี่ยมันใส่ buff ผมแล้วมันเจอผมแล้วทุกคนผมหนีดีกว่าเพราะว่าผมกลัวไดโนเสาร์ผมหลับนะทุกคนแล้วมันปลุกยากด้วยไม่รู้ว่าน้ำยาที่ทำให้ฟื้นเนี่ยครับตรงไหนครับทุกคนเออ เอาผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะทุกคนนะข้างหน้าเป็นเจ้าหมูครับหมูไทยอาโอเคตรงนี้ก็เล่นพอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่าแต่ปกติผมก็ต้องเอาตัวนี้แหละไปจับมันนะครับก็เราจะไปหา Rock Drake นะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน นี่เป็นไง ไดโนเสาร์เพิ่มเติมผมก็จะมีนี่เลยวิโลนาซอรัสนะครับ แล้วก็ซาเวดเร็กนะครับ เอาไว้ออกไข่แบบนี้เลยครับ มันออกดีมากนะ ออกแบบวันหนึ่งเป็นร้อยๆฟองเลยทุกคน ดูดิเห็นไหมออกที่สามสี่ฟอง แล้วก็มีเจ้านี่เลย เดอะริสโนซอรัสเอาไว้ฟาร์มนั่นเอง แล้วก็นี่ เป็น Official เล็กนะครับผม ซึ่งผมได้ทำการใส่เกราะเหล็กให้มันนะครับ มันก็เลยดูแบบ เท่ๆหน่อยๆนะ เออ แล้วก็เป็นเจ้า T-Rex Deadful นะครับไดโนเสาร์ของเทพเอริสนั่นเอง ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือ ตีแล้วก็เป็นไฟแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมาก <laughs> เหมือนพวกดีไวท์ธรรมดาเลยครับ ตีแล้วก็ติดไฟครับ แต่ดีไวท์จะเป็นไฟสีฟ้านะครับ เดดฟูจะเป็นไฟสีส้มๆนะครับ ไฟปกตินะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ดอมินิกกิฟฟิน ก็ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่สู้เฮเว่นไม่ได้นะครับ เฮเว่นแบบ damage ดีมากนะครับ ตัวนี้แปดร้อยเก้าสิบสาม แล้ว damage ยังอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพัน เองนะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ย damage นำไป หนึ่งแสน แล้วครับผม นี่ แล้วก็เป็นโต๊ะของ mod ต่างๆนะครับ แล้วก็ผักก็ต้องปลูกเหมือนกัน โอเค นี่ พวก seed ของไอ้นี่ครับผม เป็น seed ของไกอานะ ก็ที่เราจะมาทำเลยเนี่ย เป็นชุดป้องกันนะครับ ป้องกันตะมันกำลังสีนะครับทุกคน ไม่รู้ว่า craft ในไหน ไม่รู้ว่าของผมพอหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่เคย craft ด้วยฮะ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตหาชุดก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันอยู่ไหน โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ นี่ เป็นชุดนี้เลยครับผม ฮาเซนเหรอ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ นี่เป็นชุดป้องกันตะมันกำลังสีได้นะครับ ชุดนี้ โอ้โห ใช้ของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะจริงๆผมมีทุกอย่างแหละ แต่ขาดพวก blue gem กับพวกอันเนี้ยครับผมเป็น gas bell อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าหาตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะลอง craft โต๊ะหนึ่งขึ้นมาก่อนดีกว่า นี่ ซึ่งโต๊ะเนี้ยมันทำได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ โต๊ะไหนเอ่ย มันเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลยนะทุกคน เอ่อ นี่โต๊ะนี้ฮะทุกคน โอ้โห ใช้ของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ผมไม่แน่ใจว่า อุ้ย ผมมีของพอด้วยฮะ เออ ดีว่ะ เดี๋ยวเหล็กตอนนี้ผมเผามาได้เก้าร้อยเดี๋ยวเอาใส่ก่อนนะ เอาของที่จำเป็นเข้าตู้ก่อนแล้วกัน จะเริ่มเข้าจากตู้เย็นนะ เออ เพราะว่ามันแบบ มันจะเมคให้ว่าเราจะใส่อะไรได้นะ เฮ้ย อันนี้ทิ้งไปครับ อันนี้ใส่ นี่แค่นี้ เก็บไป พวกนี้ทิ้ง เราไม่ต้องการอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งหาที่ตั้งกันดีกว่า ดูดิ มันใหญ่มากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเอาไปตั้งชั้นสองแล้วกันนะครับ โอ้ชั้นสองก็ยังมีที่เหลืออยู่นะทุกคน โอ้ตั้งตรงไหนดีเนี่ย ตั้งตรงนี้แล้วกันนะครับ ทับๆไปหน่อย ทับกันไปหน่อยครับ ไม่เป็นไรเนาะ โอเค เอาไว้แบบนี้เลยฮะ ก็มันใช้อันนี้ประมาณสิบนะ โอ้โห แล้วก็แบบ ต้องใช้อันนี้ด้วย แล้วก็ใช้ซีโอ ซึ่งผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะทุกคน โอ้โห อันนี้ต้องใช้สีอีก แย่แล้วทุกคน โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปหาแบบว่าพวกแร่กันดีกว่านะทุกคนนะ เออ เหมือนเหมือนว่าผมจะจะไปที่นี่ได้นะครับทุกคน นี่ที่ภูเขาลาวานะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากิฟฟินไปแล้วกันนะ กิฟฟินเนี่ยผมจะเอา Heaven Griffin ไปนะครับ เพราะว่า damage มันค่อนข้างแรงนะ โอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเรา warp ไปเลยดีกว่านะ เสาแดงนะ มันอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ Red Obelisk Obelisk นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเสาแดงไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน จริงๆเนี่ยพวกเอ่อพวกเขาเรียกว่าอะไรเกมมันจริงๆมันอยู่ในถ้ำก็มีนะทุกคน เออแต่ผมยังไม่ได้เข้าถ้ำนะ ก็เดี๋ยวมีสักหนึ่ง part สอง part แล้วกันที่แบบแบบไปเข้าถ้ำนะครับ เอา artifact นะ ไม่รู้ว่าถ้ำนี้จะเข้าได้เลยหรือเปล่านะทุกคน อุ้ยเข้าได้นะทุกคนโหแต่เราเจอแบบพวก Prime Colossus ด้วยครับโหแล้วเลือด สี่ เอ็ม แล้วขวางทางเราอยู่ไม่รู้ว่าเราจะไปได้หรือเปล่าทุกคน เออแล้วในถ้ำเนี่ยมันก็เป็นแบบพวกไดโนเสาร์ mod ด้วยว่ะผมว่าผมออกก่อนดีกว่า เฮ้ย กระตุกนิดนึงนะครับ ข้างหน้าเป็น guardian นะ เดี๋ยวเราจะโฉบ โอ้ยโฉบตบค่อนข้างแรงนะทุกคน เออ แสนเลยอะเจ็ดแสนเลยครับ โอเคตายครับ ข้างหน้ามี guardian ไปเดี๋ยวเราไปหาดูในถ้ำมังกรดีกว่าเผื่อจะมีครับ ไม่รู้ว่าเอากิฟฟินเข้าได้หรือเปล่านะทุกคน เข้าได้ไหม เฮ้ยเข้าได้ด้วยฮะ แสดงว่าแบบนี้ผมก็บินได้เฮ้ย เรียบร้อยเข้าไม่ได้แล้ว เนี่ยส่วนมากมันจะเข้าไม่ได้นะทุกคนนะ ให้มันตีไป เฮ้ย กริฟฟินผมตายอะทุกคน โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่อง เดี๋ยวผมขออนุญาตออกถ้ำก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห แล้วคือชุดผมก็ไม่สามารถจะทำได้แล้วครับ เพราะว่า กริฟฟินผมมันได้ตายไปแล้วครับทุกคน ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้โห แบบกริฟฟินผมไม่รอดนะฮะ ว่าชาออสเราก็ไม่น่ารอดนะทุกคน <laughs> โอเค งั้นเราเปลี่ยนแผนแล้วกัน วันนี้เราจะไปจับไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ พวก shadowmane เนาะ shadowmane เนี่ยมันกินเนื้อปลานะทุกคน ก็เดี๋ยวเราทำที่ดักปลาก่อนแล้วกันนะครับ โอเคฮะ shadowmane เนี่ยของที่จะเตรียมอ่ะ ก็ต้องเป็นแหดักปลานะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจับยังไงเหมือนกันนะ ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่ผมจะจับเลยนะครับทุกคน โอ้โห แล้วแบบว่าผมเสียกิฟฟินตัวรักผมไปด้วย แล้วไม่รู้ว่าผมจะต้องเอาตัวอะไรไปดีเนี่ย จริงๆผมต้องไปจับสัตว์ของ mod โอเมก้าด้วยนะ แต่เดี๋ยว part หน้าค่อยจับแล้วกันนะครับ part นี้ผมว่าผมไม่ไหวว่ะ แหดักปลามันอยู่ไหนอะทุกคน มันคืออะไร fish อะไรสักอย่างใช่ปะเขียนผิดหรือเปล่าวะเนี่ย H นี่ไง มันใช้อันนี้ฮะทุกคน เออ แล้วก็ craft ในตัวได้เลยนะครับ นี่ฮะทุกคน เดี๋ยวเรา craft มาอันนึงก่อนแล้วกันนะ ว่าต้องทำยังไงอ่ะ เราลองลงไปในน้ำดูนะครับทุกคน เป็นยังไง เอ้ย นี่ไงเราจับปลาได้แล้วทุกคน เออ นี่เราได้ปลามาหนึ่งตัวฮะโห มันมีแบบเวลาเน่าด้วยนะทุกคน เออ โอเค เดี๋ยวเราเอาต่อเลย F I S H เราเอามาสักห้าอันหรือสักสิบอันไปเลย อุ้ย บ้านผมอยู่ตรงนู้นครับ มันต้อง เอ้ย ผมรู้วิธีจับปลาแล้ว โอเค เดี๋ยววันนี้จับปลาก่อนละกันนะทุกคนนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตจับปลาให้ครบสิบตัวก่อนละกันนะ ผมอาจจะไม่ถึงก็ได้นะ เพราะว่าผมรีบนะ เอาสักแค่ห้าพอนะครับทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวเราไปจับปลาก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันนะครับทุกคน โอเคฮะทุกคน ตอนนี้แล้วก็จับปลาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็นี่เลยมีอยู่ประมาณหกอันนั่นเองนะครับทุกคน เออ เราได้เนื้อปลามาด้วย น่าจะตอนที่เราไปตีไอ้ปิรันย่านะทุกคน <coughs> ครับผมขออนุญาตเอาเนื้อปลาที่ได้มาไปเก็บในตู้เย็นก่อนนะ เอ๊บ นี่มันก็จะมีแบบเวลาเน่าด้วยนะ เออ ครึ่งชั่วโมงนะทุกคน เอาพวกโซอะไรไปเก็บก่อนละกันนะครับ ก็ที่จะทำต่อไปเนี่ยก็คือชุดพรางนะทุกคน อ๋อ craft ในตัวได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรา craft ชุดพรางมาก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ชุดพรางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวทำการใส่มันไปเลย นี่เราก็จะได้ชุดพรางแบบนี้ครับ โอเค ก็ shadowmane เนี่ย เราต้องใช้ชุดพรางแล้วก็ เอาอาหารเข้าไปใส่ในตัวมันนะครับ แต่ผมว่าม้าบินหรืออะไรเนี่ย มันจะไปไม่ได้ทุกคน ก็ที่ผมจะไปก็คือเอาเจ้าโทนี่ดากอนไปนะครับ ก็เมืองที่ shadowmane อยู่เนี่ย จะอยู่ที่นี่เลยครับ แอดการ์ดเหมือนเดิมครับไปะ เราไปแอดการ์ดก่อนดีกว่าทุกคน นี่ไปแอดการ์ดเทอร์มินอลกันเลย let's go โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงแอดการ์ดแล้ว อุ้ยแล้วอะไรน่ะ Beta Colossus แมงมอส โอ้โห พวกโคโลซัสนี่แบบมันจะตัวใหญ่ทุกตัวเลยหรือเปล่า แล้วมันน่าจะโหดด้วยครับ เราพยายามจะไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะทุกคน มันน่าจะตีแบบแรงมากนะ เออ ไปเดี๋ยวเรา ไปจับ shadowmane กันดีกว่า ตอนนี้ผมไม่กล้าตีตัวอะไรมั่วเลยครับทุกคน เพราะว่าโคนอสเนี่ยค่อนข้างสู้ไม่ได้นะทุกคน เออ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมถึงเลยแล้วกันนะทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้แล้วก็ถึงป่า shadowmane เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ไม่รู้ว่าเจ้าพวก shadowmane เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตาม mod ด้วยหรือเปล่านะ เออ ก็ข้างหน้าเนี่ยมีพวกเห็ดพวกอะไรเต็มไปหมดเลยครับ นี่ เออ ก็สามารถฟาร์มเห็ดได้นะ เออ ใช้ไอ้เจ้าโทนี่ดากอนฟาร์มเห็ดได้ด้วยครับทุกคน โอเค ตอนนี้มันยังไม่ลึกพอครับ อุ้ยข้างหน้ามีทีเล็กด้วย นี่มันต้องลงไปข้างล่างเลยนะทุกคน เออ เดี๋ยวเราจะทำการลงไปข้างล่างแบบนี้เลย แล้วก็โดดลงไปเลยครับทุกคน ฮึบ และตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนจะมีแบบว่าพวกถ้ำของ Rock Drake ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าถ้ำ Rock Drake นี่นี่นี่ตรงนี้ทุกคนนี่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  ถ้ำ Rock Drake มันไปทางนี้นะทุกคนแต่ผมไม่อยากจะเข้าไปนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมเข้าไปเนี่ยมันจะมองไม่เห็นนะมันจะติดแบบ แต่มันกำลังสีอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยนะทุกคน เอองั้นเดี๋ยวคลิปเนี้ยเนี่ยเราจับ shadowmane ก่อนแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้เราก็หา shadowmane สักครู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะเฮ้ยทุกคนเราเจอ shadowmane แล้วฮะเออมานี่นี่นี่ ตัวนี้เลเวลสี่ร้อยเลยอุ้ย เจ้ามด ฆ่าให้ตายหมดอืมจะจะมาสู้อะไรฆ่าได้อืมโคนอสนะเฮ้ย เออก็เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆย่องเข้าไปแล้วกันนะครับเอ้ยจริงๆมันใช้ kibble ได้นะทุกคน ตัวเวลสี่ร้อยเนี่ย kibble ใช้สีฟ้าอันเดียวก็น่าจะเต็มแล้วครับเอ้ยแล้วผมมีพอดีเลยฮะทุกคนแล้วผมจะจับปลามันทำไมวะเนี่ย โอเควิธีการจับนะครับก็คือ เราต้องรอให้มันนอนก่อนนะครับนี่มันพอมันนอนใช่ไหมแล้วก็จะย่องเข้าไปข้างหลังมันนะครับ เพื่อที่จะจับมันนะเออแล้วเราเอานี้ใส่ตรงนี้เลย โอเคถ้ามันตื่นแล้วเราจะไม่สามารถจับมันได้นะครับทุกคนต้องรอให้มันนอนก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราหาที่ซุ่มก่อนแล้วกันนะครับ เอ๊บ รอน้องหลับนะครับแล้วเราก็จะเข้าไปจับเลยนะครับแล้วตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะเลเวลค่อนข้างเยอะด้วยตั้งสี่ร้อยเนี่ย เออ อันนี้เป็นแบบของ Official นะครับทุกคนเจ้า shadowmane เนี่ย ผมบอกเลยว่าเท่มากครับ shadowmane เนี่ยมี skill อุ้ย น้องหลับแล้วครับ หลับสองตัวเลยครับเราต้องค่อยๆย่องไปครับ ค่อยๆย่องไปครับ อย่าเพิ่งตื่นนะลูก โอเคหมดแล้วจะจับได้นะครับ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทำไมทำไมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยแล้วตัวนี้เห็นผม โอ้โหผมต้องทำการฆ่าตัวนี้ทิ้งก่อนนะ นี่ไงตีเดียวแหลก โอ้ยติดพิษด้วยฮะ เฮ้ยทำไมผม passive มันไม่ได้อ่ะ อุ้ยโอ้แล้วตัวนี้เห็นผมด้วยฮะ shadowmane ตัวนี้ ผมหนีก่อนดีกว่าวะ เพราะผมจะจับตัวนี้นะเพราะตัวนี้มันค่อนข้างเท่นะครับ เลเวลสี่ร้อยด้วยโอ้ถ้ามีตัวบินได้นี่คือแบบเดือดเลยนะ เออแต่มันจับไม่ได้ว่ะไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะทำไมมันใส่อาหารไม่ได้วะ หรือว่ามันต้องใช้แค่ปลาจับเฉยๆวะทุกคน ราคาสลบค่อนข้างเยอะด้วยนะ ตั้งแบบว่าหมื่นเจ็ดอ่ะ โอเคนอนแล้วทุกคนแต่เราลองเอาปลามาใส่ดีว่ามันจะจับได้ไหมทุกคน อุ้ยเชียตื่นมาดีเลยเอ๊บแอบ โอ้ยแล้วตั้งคืนในป่าของ shadowmane ค่อนข้างสวยนะครับดูดิเออมีแฝงด้วยอุ้ยแล้ว shadowmane เห็นผม ผายแล้วทุกคน ขออนุญาตแอบแป๊บหนึ่งนะครับ มาไหม แล้วบอกเลยว่าเช้าไวมากครับผมผมปรับแบบว่าไม่ให้มีกลางคืนนะทุกคน ให้มันมีนิดนึงพอนะอุ้ยดูดิสามารถ wind walk ได้ด้วยเห็นป่ะ shadowmane อ่ะผมชอบมากครับ ถ้าได้มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้ดูนะครับเออ skill มันค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างเยอะเลย มีแบบ warp ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมาย โอเคตอนนี้ shadowmane ก็ติดนะฮะ นี่เห็นไหม wind walk ได้ด้วยฮะโอ้โคตรแจ๋วตอนนี้น้องไปไหนไม่ได้ฮะทุกคนเหมือนน้องจะติดโหลงอยู่ฮะอุ้ยเอ้า แล้ววิ่งมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ เอ้าแล้วไปกัดไอ้ตรงนี้โอ้โหตายปะเนี่ยเฮ้ย shadowmane ค่อนข้างโหดนะครับทุกคนดูดิ เฮ้ยไม่โหดแล้ว อุ้ยอุ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่กัดแรงอยู่ฮะ โอ้แล้วมันมากัดผมด้วยฮะทุกคน วิ่งป่าล่าก่อนนะผมต้องวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดนะเพื่อที่จะให้สุดระยะของน้องนะครับ ผมขออนุญาตกินเนื้อก่อนนะทุกคน ค่อนข้างหิว แล้วเหมือนเขาจะตามผมยาวๆเลยนะครับทุกคน shadowmane เนี่ยเออผมขออนุญาตข้ามไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับชึบ หยุดไหมโอเคหยุดแล้วหยุดปะวะ ยังวิ่งอยู่ครับโอ้โห เหมือนว่าเจอใครในระยะไม่ได้เลยนะครับทุกคนถ้าเจอเนี่ย shadowmane จะทำการวิ่งไปตีเลยนะครับทุกคนเป็นค่อนข้างเป็นแบบว่าสัตว์ที่ดุร้ายเหมือนกันนะครับทุกคนเออ แต่วันนี้ผมก็จะจับมันให้ได้ฮะ วิ่งผ่านเลยครับทุกคนตอนนี้ นี่ผมใส่ชุดพรางจริงปะเนี่ยทำไม shadowmane เห็นผมได้วะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ผมมาดีกว่าวะ นี่เอาไว้ตรงนี้แล้ว ใส่บอลไว้ดีกว่าทุกคนเฮ้ย เอออย่างนี้ง่ายกว่าง่ายกว่า ทำไมมันยังวิ่งอยู่วะทุกคนจริงๆผมอยากจะเคลียร์มอนให้หมดนะตรงเนี้ย ไม่งั้นมันก็จะวิ่งอยู่อย่างนั้นนะครับทุกคนผมกลัวมันจะไปตีตัวนี้จังเลยเคนโต้เนี่ยแล้วแบบถ้ามันสะท้อน damage เนี่ย shadowmane ผมน่าจะตายนะทุกคนดูดีแล้วมันเป็นอะไรมันไม่หยุดสักทีฮะเดี๋ยวผมขอดูกล้องนิดนึงนะเปิดไอ้ ตัวนี้ เออเราจะได้เห็นนะว่า มันเป็นอะไรเฮ้ยน่าจะหยุดแล้วครับนี่มีอะไรมีตัวเฮ่ด้วยนะทุกคน มีตัวเฮ่สองตัวครับไม่จับแล้วกันนะ part นี้เราจะเล็งไปที่ shadowmane นะครับซึ่งไปไหนแล้วเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เราต้องซุ่มครับเราต้องยองยองครับ หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว โอ้ยตื่นอีกแล้วโอ้โห ตื่นไวมาก เราให้น้องนอนนะครับ ซุ่มแป๊บหนึ่งเฮ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้วทุกคน ชึบ อุ้ยตื่นไวมาก เห็นผมไหมไม่เห็นนะโดนโอ้แล้วตื่นโคตรไวแล้วผมจะจับยังไงเนี่ยโอ้จริงๆมันต้องนอนนานกว่านี้หรือเปล่าครับทุกคน คอยย่องไปฮะคอยย่องไป ตื่น ตื่นไหมอุ้ยตื่นตื่นไวมากตื่นไวมาก เราทำตัวเนียนกับพวกพุ่มไม้นี้ก่อนนะทุกคน <laughs> เรามีชุดพรางครับไม่ต้องกลัวครับ shadowmane น่าจะไม่เห็นผมแน่นอนครับ นี่ แล้วค่อยเดินไปย่องไปจับมันอย่างนี้เลย ปั๊บก็ให้แล้วก็วิ่งหนีอะเออมันกินปลาจริงด้วยฮะทุกคน เอ๊บ ไปไหนแล้ววะ เอาอย่าบอกนะมัน wind walk ได้ฮะทุกคนไปไหนแล้วอยู่ว่าน้องจะ wind walk ไปวะทุกคน เออไม่รู้ว่าต้องใช้ปลากี่ตัวนะถึงจะจับได้ รู้งี้ผมทำมาสิบตัวดีกว่าเฮ้ยผมอยู่นี่ฮะอยู่นี่ตัวโอ้โหแล้วแบบว่าทีมทีละสิบเอ็ดผมต้องใช้สิบตัวนะโอ้โหแล้วว่าแบบ จับมาแค่นี้ไม่น่าพอทุกคนแล้วน้องไม่เผยตัวให้ผมเห็นด้วยครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าอยู่นี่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  เจิบ ค่อยๆย่องไปครับค่อยๆย่องไป อุ้ยเห็นผมแล้ว หนีก่อนแล้วกันทุกคน เออชุดพรางมันดีแบบนี้นี่เอง แค่แอบตามพุ่มไม้ก็ไม่เห็นผมแล้วทุกคน <laughs> เจ๋งมากครับโอเคหลังจากนี้ผมขอไปหาปลามาสักสิบตัวก่อนละกันนะทุกคนเออ จะได้แบบว่าทีเดียวเลยเนาะ โอเคฮะทุกคนตอนนี้แล้วก็ไปเอาปลามาเพิ่มนะได้มาประมาณสิบตัวนะตอนนี้ในตัวผมก็จะมีสิบสามตัวนะครับปลา ก็เดี๋ยวเราเนี่ยหา shadowmane กันก่อนเลยเออไอตัวเดิมผมเนี่ยมันหายไปไหนแล้ววะทุกคนน่าจะตายแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนเออตอนนี้หาไม่เจอเลยฮะข้างหน้ามีกิ้งกาผมว่าน่าจะไปซัดกับตัวอะไรแล้วก็ตายไปแล้วฮะทุกคน เดี๋ยวเราทำการหาเพิ่มดีกว่าหาใหม่ดีกว่าทุกคนโอ้โหแต่เสียดายนะตัวนั้นแม่งเวลแบบสี่ร้อยเลยฮะเออแล้วมันไม่อยู่เฉยด้วยดิ อุ้ยมีมดมีแมลงอะไรเต็มเลย ตรงนี้เป็นดีโลโอ้แล้วแบบสัตว์ official นี่หายากด้วยนะทุกคนโอ้โหถ้าไม่มีนี่ผม fail เลยนะนี่เฮ้ยเหมือนผมจะเจอเจอปะไม่ใช่ครับนั้นเป็นอะไรผมไม่ใช่ผมว่าน่าจะตายแล้วอ่ะ shadowmane โอ้โหเสียดายเสียดายแล้วผมขอตัวหา shadowmane มาก่อนละกันนะทุกคน โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็เจอ shadowmane เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่วิ่งหามันนานเออมันเพิ่งจะ drop มานะเอ้ยมันเพิ่งจะ spawn ขึ้นมานะครับแต่เลเวลค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ค่าสลบเนี่ยอยู่ที่ สี่พัน นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะ tame มันได้เลยหรือเปล่านะทุกคน เออผมก็เสียดายตัวที่แล้วนะครับเพราะว่าผมไปจับปลามานะทุกคนพอมาปุ๊บเนี่ย shadowmane ตัวเวลสี่ร้อยเนี่ยก็หายไปแล้วนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจับตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเออ เวลสี่เวลแปดสิบเองฮะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆย่องไปนะทุกคน ก็น้องเนี่ยจะไม่เห็นเรานะครับถ้าเราใส่ชุดพรางนะครับทุกคน โอเค ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์จับได้ในทีเดียวนะเพราะว่าเวลค่อนข้างน้อยนะอุ๊ย ค่อยๆย่องไปนะครับเหมือนว่าจะติดบั๊กตรงนี้ด้วยครับเออก็สบายเราแล้วคราวเนี้ยจริงๆผมอยากได้เวลเยอะกว่านี้นะผมอุตส่าห์ไปลงทุนจับปลามาตั้งเยอะนะทุกคนย่องไปแบบนี้เลย นี่ แล้วก็วิ่งหนีครับ โอเค เวลาแบบว่าเราใส่อาหารน้องแล้วแล้วน้องแบบจะหายตัวไปเลยนะครับทุกคน โอเค เราเรารอน้องมาก่อนแล้วกันนะครับ เออ ก็ค่อนข้างแบบ น่าจะใช้ประมาณห้าอันนะ น่าจับยากอยู่นะครับ เวลแปดสิบ แต่อยากได้เวลเยอะกว่านี้นะครับทุกคน เผื่อแบบว่าอนาคตเนี่ย ผมไปตีแบบว่าพวกอะไรอะพวกบอสเสาอย่างเงี้ย เพราะว่า map เนี้ยมันคือตำนานน้อนะครับ ทุกคนมีแบบว่าค้อนแร็กนาร็อกไอค้อนไอเนี่ยค้อนอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรค้อนโยเนียนะครับทุกคนมีพวกลูกของโลกิมีโคกับเฮติ แล้วก็เฟนริวนะครับสามตัวนะครับเออแต่ก็จะมีพวกหมีน้ำแข็งอะไรด้วยนะครับอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็บอสพึ่งนะนี่อะไรเดี๋ยวขออนุญาตตีนะครับได้ไอ้นี่มาด้วยครับโพลิเมอร์เฮ้ยผมยังไม่ได้เอาปลาใส่เลยเอาปลาใส่ก่อน เว้ย เห็นผมปะไม่เห็นนะนี่ขนาดอยู่ใกล้ๆนะเนี่ย เออตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็ tame ไม่ได้นะค่าหิวน้องแบบว่ายังลดไม่เยอะนะครับ ก็ผมดูก่อนว่าปลาไหนมันจะเน่ามั่งครับอุ้ยปลาสองอันนี้จะเน่าแล้วทุกคนเหลือสามนาทีเอง ต้องรีบใส่นะทุกคน เรียบร้อยครับ เนี่ยเห็นปะพอใส่ปุ๊บน้องจะ wing walk ไปเลยอะทุกคนเฮ้ยปลาแต่ละตัวมันแบบค่า tame ไม่เท่ากันด้วยนะทุกคน เออ มันมีปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ แต่ผมจะเอาปลาใหญ่เนี่ยใส่ไปเลยดีกว่า จะได้แบบว่า tame ทีเดียวเลยนะ ไม่รู้ดูตรงไหนนะ น่าจะพวกไอ้คูณคูณนี่หรือเปล่านะ เออ นี่ไง มีเนี่ยคูณ หนึ่งจุดสาม นะครับ เอานี้ใส่ไป รอน้องก่อนแล้วกันนะครับ เราแอบก่อน เราแอบก่อน อีกอันนึงก็จะได้แล้วเจ้า shadowmane ของเรา แต่เท่มากมันมีแบบว่า wing walk ด้วย มาแล้วมาแล้ววิ่งเหมือนแบบว่าจะตีเราด้วยนะ เออเมื่อกี้เราอยู่ใกล้ไปหรือเปล่าอะทุกคน เราหนีออกมาห่างก่อนดีกว่า เออ ให้น้องแบบว่าไม่เห็นเราก่อนนะ ยิ่งอยากได้เวลเยอะกว่านี้นะทุกคนเราค่อยๆไปนะทุกคน วันนี้เราจับได้แน่นอนครับเหลืออีกอันเดียวอีกอันเดียวนะทุกคน ดีนะที่น้องแบบติดบั๊กอะไม่เดินไปมั่วตัวนะทุกคน โอ้แล้วตื่นอย่างไว ตื่นปะวะ ตื่นปะไม่ตื่นเนาะ ตื่นปะวะ เรียบร้อยฮะ แล้วเราได้แล้วครับผมเป็น shadowmane นะครับโอ้ตัวแรกของเราเลย แต่เสียงเดียวแม่งเป็นสัตว์ official อะดิ แต่ถ้าแบบว่าในอนูนากิเนี่ย เหมือนว่า shadowmane น่ะจะเป็นสัตว์ mod ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา warp กลับบ้านก่อนดีกว่านะทุกคน แล้วเราก็ไปทำอานนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวโดไปแก้ล่า shadowmane นะโอ้โหแบบโคตรเท่ครับเป็นแบบเสือนะ โอเคเราไปทำการ craft อาร์มทุยครับอานของ shadowmane ดีกว่าครับทุกคนก็เดี๋ยวเราดู end game ก่อนแล้วกันว่า shadowmane เนี่ย มันใช้อะไรเขียนไง H A ป่ะ H O ป่ะ Shadow อุ้ยอานไม่มีว่ะทุกคนอยู่ไหนเนี่ย หรือว่าขับได้เลยวะ หรือว่ามันขี่ได้เลย เฮ้ยเราขี่ได้เลยนี่มา โอ้แล้วหนักน้องหนักอะโดนโอเคเราเติมเลือดไป ทำไมดูกระตุกกระตุกวะเนี่ยโอ้ถ้ากด spacebar ค้างจะเป็นการกระโดดแบบนี้ครับทุกคนโอ้ยค่อนข้างโหดนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบว่าไปแบบ อัพเลือดให้เพิ่มสักนิดนึงนะ เพราะว่าพวกไดโนเสาร์ของ mod โอเมก้าเนี่ยตีค่อนข้างแรงนะ เลือดเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าประมาณ ห้าสิบหกสิบ ล้านนะผมว่า โอเค ถ้าแบบกด spacebar ค้างจะเป็นกระโดดแบบนี้ครับ กด control นะ อ๋อ กด control จะทำการ wing walk นะทุกคน โอเค แล้วกดซ้ำอีกทีแบบว่าเผยตัวนะ คลิกขวา คลิกขวาคืออะไรอะเดี๋ยวเราลองไปตีก่อนดีกว่าเนาะ เออ เฮ้ย ตัวนี้เป็นอะไร metal ไม่เอาดีกว่า ค่อนข้างโหด เดี๋ยวเอาเนื้อใส่ให้ก่อนดีกว่าเอ้ย มีเนื้ออยู่แล้ว อัพ damage damage ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นเลยนะทุกคน เออ มันเป็นสัตว์ของ official เนาะ ก็ต้องตีตัว official นะทุกคน นี่ดูนะ ฮึบ โอ้โห เป็นไง เป็นการแบบ warp ตีนะทุกคน อือหือโคตรโหด มีอะไรอีกไหม มีกระโดดพรางตัว ไม่น่ามีแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เป็นกัดธรรมดาครับทุกคน กระโดด ฟุบ โอ้โห กระโดดแบบดีมากอะ แล้วถ้า X มีอะไรปะ ability metal อันนี้คืออะไรอะ ability request metal boost ไม่รู้คืออะไรนะทุกคน กด C ไม่มีครับ แต่กด X เหมือนจะมีนะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ability metal เนี่ย โอเค คร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองอัพ damage ให้น้องดูดิ damage มันไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นนะทุกคน เออ ถ้าไปตีตัวดีไว้น่าจะไม่ไหวนะ ต้องตีตัวนี้ damage เดิมๆนี่แบบปันหนกอ่ะ โอ้ไม่ได้ไม่ไหวว่ะทุกคน เราต้องไปเก็บเลเวลให้น้องนะครับ โอเค ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวกระโดดไปเลยดีกว่าฟุ๊บเป็นไงโอ้ยโคตรเท่อะทุกคน โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ อี พี หน้าจะมีอะไรเนี่ย ก็น้องๆก็อย่าลืมติดตามพี่ด้วยนะครับ ก็ใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย